เปิดประตูให้แล้วถือเอาเกิบนะเมื่อ
เอาแล้วจะได้กับผีปุยลัดทางหั่น
อย่ามันดอก
บ่ย่านบ่มันเลิกแหละแม่นผีบ่
พอเตียงบ่ได้อยู่ได้ลูก
บ่เตียงบ่อยู่ได้
บ่เตียงไปเวียกเหรอ
พอเตียงบ่ได้อยู่
ขี่รถโดยสารเมื่อแล้ว
ช่วยหารถอยู่ใช้คำมืดเลย
ฝากเมื่อแล้วนำคนข้างทางหั่นแหละ
โอ
ไป้ ไปดิอันนี้
ใจดี
ไปไป
เฮ้ย
ไป
แม่บ่ได้เมื่อเลยแม่อุ้มน้องหน่อยเด้อ
พายเอาได้อลูกมันจังบ่นักพายเอา
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย ขาดทั้งเร็ว สบายดีแล้วลูกสบายดีกัน สบายดีป้าลุง
สบายดีปะลุงกันลูก หนึ่งสองสาม
สบายดีนะแม่ลูก
ปะลูก
แม่ชุคูชุคนนะแม่
เอาลองดูเอาได้ว่าจะคุยคนนะ
เอา บอกบอกบอกไม่อ้วนแน่
สบายดีเด้อบ่จุขู่ทุกคนป้าลุงใช่ไหม
น้องน้องยิ้มได้ได้ลูก น้องน้องยิ้มไม่ได้มาใกล้ๆมาใกล้ๆไม่อ้วน
บอกเลยบอกป้าลุงเนี่ยบันนี้พ่อโบพ่อเบ้ช่องเอาดิเด้อจ้ะ
อันน้องยิ้มได้ได้หันหัน
อันยิ้มยิ้มยิ้มให้เอาอันน่ะช่องเอาดิมึงดู
หันหันหน้าไปใส่กล้องพู เออ
อันยิ้ม
น้องน้องยิ้มน้องอันยิ้มได้ไดนะเป็น
น้องจะสิ
อย่าลิ้นพ่อ
น้องลอลิน
เดี๋ยวรีบแบบไร
อ่า
เฮ็ดเฮ็ดหน้าแบบใดนะ เฮ็ดหน้าแบบใด เอามามานี่ก่อน
คักว่ามาไม่ใบนะ คักบ่มาไม่ใบ
ไว้ได้นี่จังไรเนี่ยเมื่อส่งไปตู้ได้นี่
น่ะเอาคำสิเมื่อไรเมื่อบ่เอาคำนะ
ย่า
เมื่อบ่
ย่า
นั่งขึ้นจ้ะ
นั่งจับเจื้อจ้ะ
นั่ง เร็วเร็ว สิเมื่อบ่นี่ เมื่อบ่ เมื่อบ่
บอกปะดุ้งด้วยล่ะเห็นนะบ่น้องน้อยนะ เห็นอยู่ใช่
เป็นอะไรเฮ็ดหน้าได้เฮ็ดหน้าได้ เฮ็ดเฮ็ดปลาลุงเบิ่งดูค่ะ อ่ะลุกเบิ่งลุกจับดีลุกจับดี
ลุกนั่งเลย อาชอนในปะดุ้งเนี่ยน้องเห็นดอดินนะ เฮ้
ไว้จะไม่เป็นงูได้นี่ลอยสิเนี่ย
ดอดินว่าไงแดบบ่มาบ่
เบิ่งค่ะเฮ็ดอะไรลูก ให้ปลาลุงเบิ่งให้ปลาลุงเบิ่งน้องยิ้มได้ไร น้องยิ้มเป็นอะไรนะเจ้าว่าอะไร
แม่นบ่ยิ้มบ่แม่นยิ้มนะเห็นน้องดอดินนะดอดินนะ
น้องยิ้มเป็นอะไรนะบอกปลาลุงหน่อย
หันหากล้องเอา
น้องยิ้มได้ไรเจ้าว่าน่ะ เป็นแต่ช่างใช่ป่ะ ฮะ
เป็นแต่แพงบ่เป็นแต่ช่างตัว
เป็นแต่แพงหรือเป็นแต่ช่างเอาเดี๋ยวข้างเดี๋ยวมัน
ไม่อ้วนถึง
ฮะ เออน้องยิ้มแบบสิ
อืมยิ้มด้วย
<laughs> คือกันเนาะ
ยิ้มปะดุ้งเลยยิ้มปะดุ้งเลย
<laughs> คือกันเลยเอ้าน้องเฮ็ดแบบสิพร้อมบ่ ของน้องได้นะ
ขอแน่นึง
เอาขอแทนหนึ่ง
ขอแน่
อ้า ขอ
จะจะไปยังนะ
เจ้าเสียไปยัง เจ้าเสียไปยัง
อย่าแกะเลยพอแกะเลย
ขอ ขอ ขอในอันหนึ่ง
มีเฮ็ดหมอนบ่มีเฮ็ดโดนเปื้อนนะ
ถ้าเชียนหมอนอน
มีเอาขึ้นเทิงผมเอาขึ้นเทิงผ่า
นี่นี่นี่
ให้หมอนอนกันใกล้
นี่ได้หมอนนี่ได้ค่ะหมอนลิงนี่ได้ค่ะ หมอนลิงนี่ได้ค่ะ มาให้ไม่อ้วนมาค่ะ ฉีกไปเลย ไว้พอเตียงเอาไปให้น้องน้อยได้นะ
เอาหนึ่ง
เอาหนึ่ง พอเตียงเอาไปเปลี่ยนพอเตียงเผาน้องน้อยไปได้เอาแพร่มาเป็นโล
ไปไปซักเด้อ เอาผ้าเอาข้ามมือซักเด้อมืออื่นเด้อ
จนเบิดชื่อ <laughs> ผืนสุดท้ายอะค่ะ
เออ
นอนดีกว่า
นอนดีกว่ามานอนเสื้อพี่ลูก
นอนดีกว่า อีหลาชินอนใช่
เอามานอนดีกว่า
อีหลาชินอนอยู่ใช่มั้งนี่
นอนอยู่ห้องหมอ
<laughs> หูอยู่ว่านอนอยู่ห้องหมอนะอีหลาชินอนหม่องใด
นอนตรงนี้
ให้เอาข้ามนอนใช่ให้เอาข้ามนอนนะบ่ หมูให้นอน
ไม่เอาครับนอนบ่
ให้เอาเงินนอนใช่เอาเงินนอนใช่
วิว
เออให้เอาเงินนอนพุด
เอาเงินนอนพุ่นพอเตียงอ่ะ
เอาครับเนี่ย
พอเตียงเผาน้องน้อย
เอาข้ามนอนใช่ป่ะเนี่ยเอาข้ามมาดึกเลยเอาข้ามมือเมื่ออย่างกี่ปุย
เออ นอนใช่
อืม
นอนใช่ลูก
เอาครับนอนใช่วิว
ให้เอาคำนอนใช่
บัจัก
เอา
บุจักเอ้า
เอาเงินเลยค่ะ
งานด้วย
เอาไม่อ้วนไม่อ้วนนอนใช่
อืม
ไม่อ้วนนอนนี่ อยู่ไหมค่ะ นอนกับไผ
อันนี้
เอาคือว่าให้เอาเงินนอนพุ่นนะเพื่อว่าให้เอาเงินมานอนพี่อีก
อันนี้ไป
ฮะไม่ใบก็นอนพู
อยากให้นอนมาวัน
เจ้าสิเอาไผจ้ะ
อืม
ดิวจะนอนใช่จ้ะ
เจ้าสิเอาไผ เจ้าสิเอาไผนอนนำ
อันนี้
อ้าบ่ให้กันนอนบ่ให้กันนั่งชื่อบ่
เอาเงิน
ฮะ
เอาเงินเกาหลังคักบ่ คัก มือได้จะสิมือน่ะ
บ่ได้สิเมื่อนะบ่อื่นเมื่อบ่
มา
บ่อื่นเมื่อบ่ เมื่อ เมื่อบ่บ่อื่นนี่ บ่เมื่อ
บ่มือ อยู่ไผก็
ไม่อ้วนเมื่อเด้อเถอะเด้อไม่อ้วนเมื่อเด้อเถอะเด้อ
แม่ไป
เหยียบละเหยียบให้เหยียบเหยียบให้ลงนะ
ฮะ อย่าเฮ็ด ไม่อ้วนเมื่อป้าเด้อเถอะเด้อบ่อื่นเด้อ เป็นหยัง
มาได้
เป็นหยังบ่ได้
บ่ได้
เป็นหยังบ่ได้
ไม่อ้วนสิเมื่อเบิ่งไอทิศ ไอทิศไอทิศเป็นไข้ไอไม่อ้วนเมื่อชื่อยาไอทิศ
เจ๊
เกบ่
เจ๊
โอเค
กินฮอดบ่ไอทิศนะ
เยอะ
ฮอดแฮงบ่ แพงบ่แพงบ่ไอทิศ
เธอ
แพงบ่
อืมไอทิศมาห้านเท่าไหร่อีหลายังเห็นไอทิศกินนะ
วานนี่เจ้าเอาเอาขาไก่ไปให้ไอทิศไอทิศเจ้าบ่เห็นบ่ไอทิศ
เป็นยังเป็นยังจะบ่เห็น
บ่เห็น
ห้องจุดรถ
นอนอยู่รถ เอากับข้าวไปให้ไอทิศไอทิศนอนอยู่รถ บ่เห็นใช่ โอ้
ไอติดอยู่นอกปุ๊
ไอทิศอยู่เนาะ ไอเขกเด้อ
เอามาโทรศัพท์นะ
ยิ้มใช่ไหมตู้
<laughs> ไว้นั่งนั่ง
มากัน
ม่วนบ่
เอ้
อ๋อสิให้คน
เว้าดี
สิสิเอาคนเมื่อมื้อนี้แหละ
เอาเอาเชียงนะเชียงนะ
ไอ
เชียงนะ เชียงดึงเลยกว่า
ไปแม่
ไปเฉยนะเราใช้เราใช้มีตู้ถามมีตู้ดู
อยากเมื่อบ่
พ่อจะไอ้ไก่กินนี่
เมื่อมื้อนี้เลยบ่
ไปสิจัก
ประตูยะ
จักแล้วบังดูบังคักๆดู
เงยหน้าขึ้นแน่ จับสิจับสิ จับขึ้นสิเออ
ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งทางหลังตู้เด้อ
เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นเอาเอานี่วางใจนี่เออ
จ้า
เงยขึ้นน่ะ
เอ้ยกินข้าวแล้ววะลูก
กินแล้วบอกเลยบอกพี่ตู้ก่อน
กินข้าวแล้วยัง
บอกพี่ตู้
อ่ะมันเปิดมันเปิดกล้องหลัง
บอกจะดี เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่แม่อ้วนสิเปิดกล้องหน้าให้ดิเบิ่ง
จ้า
จักวิชังบื้นๆดาวๆอยู่ นี่นะหานก็เห็นเจ้าของเลยฮะ
เดี๋ยวเรา
อ่านะ
นี่ทางหลังตู้อยู่
ประตูนอนน่ะประตูนอน
เดี๋ยวเราตื่นอ่ะ
เห็นป่ะ ฮะ
เอ้
ฮะประตูว่าบ่มีคนขี่ลังว่ะ
ย โอ้ยผู้ใต้ลายให้ประตูอ่ะ
อยู่สองเถาแล้วไง
เออเช็ดน้ำตา
<laughs> จะเดีย เมื่อบ่เมื่อมื้อนี้บ่เลยบ่
แล้วจะมาเด้อเด้อ
เมื่อมื้อนี้เลยบ่
ปืนก็จะมาเริ่มแจ้งกันเด้อ
เห็นยังน่ะ เห็นยังน่ะ ฮะ เมื่อว่าคิดฮอดแม่ใบ
เห็นบ้านน้องนะลูก
เห็นบ่เนาะ
เห็นบ้านน้องนะ
อันบอกบอกบอกไปตู้ดูหาน้องเห็นหน้าได้ไร
บ่เห็น
ตู้ยิ้มเลยเอาน้องยิ้มไปเลย
น้องเห็นหน้าอ้า คือเจ้าเลยนะนะ
เห็นใช่ไหมเอ
น้องยิ้มแบบไรยิ้มเป็นใจสร้างวะเจ้านะ
อ
อ้า
เออ
เป็นใจสร้างวะน้องนะ ฮะเห็นนั่งนั่งยิ้มดีกว่านี่บ่ได้ใส่กางเกงยีว่าใช่
แทงมาลูก
เดี๋ยวไปยังไม่ตู้
แทงน้องมาลูก
ฮะ
ไปก็ชี้ปุยดัดทาง
อยากไปน้ำมีตู้บื้ออื่นจากเมื่อแล้ว
อ่ะพระชิไปตอนนี้มันมืดแต่พระชิเมื่อชง
เมื่อตอนนี้
จะได้พอเตียงชื่อขนมมาให้กระเรกแจ๊กกระจักเจ้าค่ะโอ้
เอาช่างนี่ อย่าเห็ดฉันกว่านะมาคุยกับพี่ตู้นี่ อ่ะไม่อ้วนที่คุยอ่ะจะเอาเอา
เอาบัตรชักไว้ค่ะ ไปจะไปเมื่อไป
เมื่อเลยเมื่อนี้เลยเลย
ไป ไปเก็บเอาตามแอมนะ
โอเคปะ ไปใช่ปะไปไป
ไปลุกลุกลุก
ไปสิพาเมื่อหรือได้บริยูกับแม่ใบได้
อืม
บริยูได้กับแม่ใบ
บริยูไม่ไปก็พอเตียงเด้อ
เมื่อหาไม่ตู้ไปใช่ปะ เมื่อบ่ ว่าจะดีว่าจะดีทำเมื่อสิพาเมื่อนี่
แม่พ่อแม่
ฮะ
อืม
ยัง
แม่แม่แม่
ให้แม่เมื่อนะ
บ่เมื่อแล้วแม่ถามน้องน้อย
แม่
เอ้ยได้แม่มานำ
อยู่
แม่ถาน้องน้อยเลย
จะได้แม่มานำกันอยู่หันแรกลูกหลานดูถ่าแม่มืออื่นก่อน
แม่ถาน้องน้อยอยู่
แล้วอุ้มน้องน้อยเมื่อมกันเนาะ
ถ่าน้องมาก่อนลูกถ่าน้องมาก่อนแล้วจึงมาพ่อแม่ใบเด้อ
ถ้า ยังเลยนะคือยังมือน่ะ
คอบ่สิจับหน้าในตู้บ่
เด้อเด้อ
เอาจับแล้วแหละจับจับแล้วแหละ
อ่ะจับลูกจับลูก
เอาหอมแล้วเด้อ
อ่ะจุ๊บเลยจุ๊บจ้ะจุ๊บ
ถามาพ่อถามาพ่อน้องเด้อเด้อถ้าอุ้มน้องมาอ้างในตู้เด้อ
เอาน้อง เอาน้องเมื่อน้ำ เนี่ย
อืมอืม
ถ้าชิอุ้มน้องน้อยเมื่อยแท้ลูก
ไผสิอุ้มน้องน้อยซะ
ไอ้บิวว่าคือไม่อ้วน
บ่ได้ถ่าน้องน้อยบ่ซะ ฮะ
ไอ้มือนี่
หายแล้วหายเด้อ
ไม่ดู
แม่เทือนเฮาได้ผัดจัก
อิหยังนะ
อยากไปไม่ดู
ยาเด้อ
บ่อยากไปไม่ตู้กับมื้ออื่นก่อนจังเมื่อ ไปตอนนี้บ่ไปตอนนี้บ่
ไปจากเมื่อ
ไปค่ะไม่อ้วน
เมื่อเมื่อแล้วแม่ใบบ่ได้เมื่อนำได
อืม
โอเคบ่ ให้ไผเมื่อส่ง
ให้เก่ง
พอเตียง
ไปเตียงไปเบียกไป
อืม
อื มแม่นดีเอาเก็บเสื้อผ้าจ้ะ ถ้าสิเมื่อดีเก็บแม่
เอาไม่พามาจ้ะซื้อเอา
แม่ใบบ่ได้เมื่อใด แม่ใบบ่ได้เมื่อใด
ที่ว่าข้ามโมมีหมู่ว่ะข้ามโมมีหมู่น่ะนอนพุ่นแล้วว่ะแต่มีหมู่มาจากมาเด้อว่ะ
เก็บพามาเลย
พอแล้ว หึ ยังจะไปใช้
ตู้
ให้ไผมาหา
ตู้ปิดห่านแล้วเมื่อกับเขาเพื่อนบ่ได้แล้วมันจะพี่แมวปุยเพื่อนตู้ชีแล้วห้องเอา
ประตูเป็นหา อืมบ่ย้านบ่ แมวแมวเด้อค่ะ
ไปไม่อ้วนครับบิวน้องหน่อย น้องบิวชิเมื่อเลย
ให้นอนน้องน้อยมานี่
อ่ะเงอ
จังอยากจุบเด้อเด้อ
บอกตู้ในเห็นว่าหมอมามาชักจาไม่ไปนะ
เห็นบ่หมอเห็นเห็นบ่หมอมามาซักยาแม่ใบนะลูก
เห็นบ่
บ่เห็นนอน
เจ้านอน
ฮะนอน
บ่ได้เห็นบ่มื้อเช้านี้ค่ะ
เอามากับตอนนั้นเด้ที่พอเตียงขามามามากินข้าวเด้อเห็นเด้
คือตอนนั้นเจ้าก็คือยังบ่ได้นอน
ที่เขามาหลายๆคนนั่นเลยลูก
บ่ดอก
นอนช้าด้วยมันเลิกแล้ว
อืมเพิ่นละหลานเพิ่นสินอนง่าย อิหยังอันนี้
สิบโมงเลยนะนะ
คืนนี้สิบเอ็ดโมงเกือบสิบสองโมงคืนนี้
อ๋ออยู่เลิกแท้น่ะ
เอานอน
อยาก
อยู่เลิกแท้ลูกล่ะ
นอนรถจนค่ำมาพี่อะ
อยากไปไม่ดู
บอกไปตู้มาหักเอาจ้ะ
มันมีตู้แล้วมันเลิกเลยลูกอื่นจังมา
อยากไป
อื่นจังมาพ่อบอกคำเด้อเด้อ
คืออยู่เลยว่านี่ก็ไม่ได้เป็นยังไง
ทั้งไปว่าอื่นมาพ่อบอกคำเด้อเอาคำมารถไปเลยเด้อ
เมื่อมื้ออื่นจังเมื่อ
นะคะเมื่อเอาข้ามมือนี่เก็บเรือเสือผ้าเจ้าเด้อ
โอเค เมื่อบ่มื้ออื่นเมื่อบ่
อยากมา
ฮะ
อยากมา
<laughs> สมอยแท้นี่
บ่ได้อายป้าลุงในกว่าอันนี้
เออ มันบ่ได้แม่นได้นี่นะ
ว่าบ่ได้สนใจมาจักดีนี่
ถ้ามีตู้ว่างก็บ่ได้เฮ็ดจังซี่นะฮะ เฮ็ดกว่ามีตู้ให้นำนะฮะ มีตู้ให้นะเบิ่งแน่
อย่าหายเลยลูก
บ่ได้ตู้ให้แล้วพูฮะ
ไว้
หายนะ
ฮะ อ้าวบ่ได้มีตู้ให้แล้วฮะ
มือจังมามือจังมาลูกหล่ะมันคำเลยเด้อย่าเด้อ
โอเคจ้ะโอเคไปไปมือชงไปโอเค
จังพอ จังพอแล้วละจากนั้นบ่บ่ให้โทร
ชื่อนี่ก็ได้ว่าถามรถนั่นแหละยันว่า
เอาไปแล้วไป ให้ยังน่ะ
เอาไว้ไม่อุ้ม
<coughs> บื้นจังไป
เดี๋ยวไป
ไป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 มือชงไป
ไปซะไปไปไป
ไปเอาชงประตูเนี่ยไป
สิเมื่อดีบ่ เก็บเสื้อผ้าโต เอ้าเมียนะ เอ้าอีช่างน่ะคือหัวเฉยเอ้า
ใช่หัว
เมื่อบ่วันนี้เล่นละครใช่ไหมตู้บ่ ตายเห็นตัวมีตู้ก็เป็นนั่นนี่บิวบิว
ไอ้ยำแล้วไป
ใช่หัวโปได้หัวโปใช่เช้านี่นะ
วางโทรศัพท์หัวเฉย ฮะ
แม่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 อ้วนใช่ไหมมา
สร้างเป็นแท้นี่บ่ ฮะ เฮ็ดยัง หมุนยังนี่
อยากให้ไม่ดู
จะกินแม่มบ่
ไม่ดู
ไป
ไปใช่ไป
ไปเสร็จไปเก็บมาเสื้อผ้ามามา
เอาผ้ามานี่ เมื่อเลยได้
เมื่อไรไม่ไปว่าเมื่อน้ำเด้อกำลังหน่อยเด้อ
ไปไปไม่อ้วนถึงมาส่ง ไปเอาแม่ของเจ้าน่ะ อยู่ทงไว้เก็บเอา แป๊วแป๊วแป๊วทงไว้ เมื่อลีใดแม่ใบบ่ได้เมื่อน้ำใด เอาเอามาถงเครื่องเจ้าน่ะ แหมเน็ตใช่ได้ เอามาเด้อถงเครื่องเด้อ
เจ้าผ้าม่านยัดประตูไปจังเลย เออ
เออเอามา เออ
โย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 
เมื่อยบ่อย
เอามา
ดีดี
อลีกะลีแล้วไปอ่ะ
ให้จิมาชงให้จิมาชงนะ
เดี๋ยวเมื่อไปไป
ให้ไพ่มือส่ง
เมื่อไปไป
ให้ไพ่มือส่ง
ให้จิมาชงเหรอลูกเก็บไว้ในผานอกนะ
มา
เบิก
คนเมื่อคิดฮอดแม่ใบก่อนเด้อแม่นบ่
แม่บเมื่อน้ำเด้อจะให้เด้อ
อ่ะ บ๊ายบายแม่ใบก่อน
เด้อ
เออเบิ้งจะเอาคนเมื่อก่อน
แม่จะน้องหน่อยที่แรกแม่นะ
เอา บ่ต้องเมื่อเจ้า นี่แหละ ไป
เคยไปครับเนื้อไม่ไปบ่
เอ้ยเพิ่นสิบ่ได้อยู่นะแม่ใบพอเตียงนะบัดนี้ เอามาถือแม่นี่นะ ลืมยัง
เรื่องเรื่องหมอบ่
มาถือนี่ พายเอา เอา บ่เมื่อบ่ล่ะ เออพายเอาเออไปเมื่อเมื่อ เอาสิ ไปส่งก่อนเด้อไปส่งก่อน
เจ้ย
ไปไป
นักบ่
ไปส่งน้องวิวก่อนเอาใจอยากเมื่อตัวกับพายสิ อ่ะเปิดประตูให้ละถือเอาเกือบนะเมื่อ
เอาแล้วจะได้กับผีปุยรัดทางหั่น
อย่ามันดอก
บ่เวียนบ่มันเลิกแดดเป็นปีบ่
ไม่
เอาไปเที่ยวมาโชว์
พอเตียงบ่ได้อยู่ได้ลูก
พอเตียงไปอยู่ได้
บ่เตียงไปเวียนเหรอ
ขี่รถโดยสารเมื่อแล้ว
พอเตียงบ่ได้อยู่ ช่วยไปหารถไปใช้คำมืดเลย
ฝากเมื่อแล้วนำคนขังทางหั่นแหละ
โอ
ไป้ ไปนี่นี่
ใจดิ
ไปไป
เจ้ย
ไป
แม่บ่ได้เมื่อเด้อแม่อุ้มน้องหน่อยเด้อ
พายเอาได้ลูกมันจังบ่นักพายเอา เอาสิไปใช้ป่ะนี่
มาใช้มารักกันก่อนมา
บ่เมื่อบ่
มาหลามาแพงมาแพงแม่ก่อน
เปลี่ยนใจบ่ไว้ ไว้เมื่อบ่อื่นบ่ เมื่อบ่อื่นบ่
ไม่ไปหายนี่
หาดแม่ใบเพิ่นสิให้บัดนี้ลูกเมื่อปะ เอาไพ่เอาไพ่เอาใส่จากมือน่ะเอาใส่บ้าใส่บ้าลูกมันจังบ่นะ
เจ็บบ้าแล้วค่ะเจ็บบ้าค่ะ เห็ดของก็บีบหุ่มตานึกว่าบีบมาแล้วไง บีบ
เอาลูกย่างมาดิลูกย่างย่าง
เอามาใบบงเก้าลูก
เมื่อบ่ ไปใส่ไปสิไปส่งไปเอา
ในฝนจะตกนะ มันในฝนตกนะ
ไปไปไปสิเมื่อส่งก่อนเด้อ
เมื่อแล้ว
ฮะ
เมื่อแล้ว
บ่เมื่อบ่ ไป
เมื่อยายแล้วเมื่อมาเอาปืนเนาะ
เอ้ยเอ้ยเดินมาเลยเอ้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 ย
เอาอยู่เนาะ ตอนเช้าพูดเอา
เฮ็ดตัวอะไรเฮ็ดตัวอะไร หนึ่งสองสามเดี๋ยวสิรับตาก่อนหนึ่ง
เอ้า
สอง
ข้าม
สาม
เฮ้ย
สี่
โอ้ย โอ้ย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 
โอ้โห ขาดทั้งเร็ว เจ้าไปตู้แล้วจะให้นะ แล้วจะให้โทรเมื่อน่ะ เฮ้ย เชิญนะลูกของเล่นน้องเชอเด้
ไม่ใช่นะปากก็คือ
เอาบัดนี้
ไอ้พวกนี้มันไม่กินน้ำไม่ชิมบ่ ชิมหมาอีกที นี่น้องใหม่นะ
ใจนะ
หาโดนโดดนึง
โอ้ยสัตว์น้องวิว
หนาแล้วจุบหนาแล้วจุบ หัวน้องขนตาน้องกับว่ามีแบบนี้
ใช่ห่าเพิ่นนะ
หมานี่เด็กแซ่บไอ้เนี่ย
ว่าได้ช่าง
ไปจะแฟน
อืมน้องจะไป
น้องเป็นแต่เพลง
พ่อแม่ หนาแม่แล้วจุบชินะบ่ได้ให้จุบ ชินะ
น้องเป็นแต่เพลงดิ
น่ะเดี๋ยวจับหัวจับหัวชิเลย เดี๋ยวว่า นี่น่ะตาปากน้องหนูวิวเห็นบ่
ไปเอาน้ำมากินด้วยหาวิว
น้องไปยัง
น้องดำ
วิววิวน้ำมันนั่นด้วยน้ำดำน้ำมากินด้วย
น่ะเด้อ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 ชินะปากมาเด้อ ชินะปากมา
โอ้
ปากอยู่นี่
สิบโมงแล้วเนาะ
จะตายใช่แบบนี้
สิบโมงกลางคืน
เอาบีบินบ่ตานะ
น้องน้อย
อืมน้องน้อยแม่แล้วก็มีผมนี่
โอ้ยนี่น่ะน้องน้อยบิวบิว
เอ้ยมึงมาเด้อ เด้อไม่ชินับเด้อนับนับตามาเด้อนับตานับหูเด้อ หูแบบบ่มีน่ะกุดดุ่มเลย
เบิ่งน้องน้อยก็เด้อนี่ว่าน้องน้อยไผ
เบิ่งแม่มึงก็คิดบ่เด้อเด้อ หนึ่งปากเบี้ยวอ๋อปากเบี้ยวเลย ตา
บิวบิวมาเบิ่งแน่อีลาบนี่อีลาบนี่วิว วิวจำได้บ่นี่นี่อีลาบนี่
เด้อเด้อแม่เต็มที่เด้อ ปากเราคืออยู่แค่นี้อยู่ข้างพี่ น่ะตัวจะเจ๊อยู่นี่ เย็บริบปากเย็บริบเย็บปาก
อืม
เฮ้ยมาเราไปนับเลยนับเลยนี่มือจะเลยอ่ะปากนี่นี่
แต่สั่ง <laughs> ทางมันเป็นเรื่องอะไรนี่
นะเบิ่งเห็นว่าในคางในคางแม่เราเป็นอย่างดำๆนะเป็นชิ้นๆนะเบิ่งเด้อ
คิดสิให้ก็ให้คิดสิหัวก็หัวตัวนี้
เอาไว้สินับมานับมา
อื
นี่แถบอย่างอย่างเอ้ยกงก้อยกงก้อยตัวนี้
ม
กงก้อยถิ่มขยะ ที่ว่ามันเชยบ่
น้องน้อยแพ้นี่อ้าปากจองปองอยู่ดิบ่
เชยมีผีกงก้อยเหรอ
บิวบิวน้องน้อยแพ้อ้าปากปองอยู่เนี่ย
อาปากพอง เห็นป่ะ น่ะกงก้อยถิ่มขยะกระเป็ดอันนี้
ตายบัดนี้จักสิยั่วน้องหรือยั่วเอื้อยบัดนี้ มาอยู่กันบัดนี้จักสิยั่วไผแล้วบัดนี้
นี่ตัวนี้กับคักแท้ตัวนี้ น้ำยังไง ปีแล้วว่าบีมีหมกกล้วยข้างในแล้วว่าน่ะหมากล้วยน้อยๆกล้วยน้อยอะไรนะ
น้องปากกาถ้าบ่อุ้มมันสิมิด
หัวแล้วกับบ่มีค่ะ ผมเราบ่มีแท้โหลดเลยจะว่าดินน้ำมันติดจังนี่
<laughs>
บ่ โอ้ยยังมือไปยังอ๋อเบิ่งฮะ กัดมือบ่ อู้ เด็บก็เต็มเบิดไปตัดมืองามให้แท้นี่เบิ่งฮะ โอ้ยไปตัดมือให้นี่ มือกุดเลยนี่ ตัดเล็บบ่คือตัดมือเบิ่งเบิ่งแม่นับเบิ่ง เอ้ยดีอย่างเอ้ยดีตัดให้จักงามแท้เห็นบ่ ไปตัดให้ เบิ่งฮะเบิ่ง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 แม่สินับเบิ่ง
อยากนอนเลยแหละ
อ่ะ เลยนับเลย อ๋อตัวนี้ก็เลือดออกได้ตัวนี้เต็มอยู่
อยากนอนเลยแต่ว่ายังบ่ยอมนอน
หนึ่ง อุ้ยมือไฟดำแท้ เอาเอาเมียนบุ่มมาเลย
มาเด้อมาเด้อ
ชื่อว่าชื่อว่าเสียว่า เฮ็ดได้อ้วนแล้วแม่มันเลยเฮ็ดได้อ้วนแม่มันเด้ออ้วนเอ้ยแม่มันนี่
ได้แม่มบ่
กำลังนอน
โอเคสวัสดีลานก็ให้ได้ไปได้ได้บ่ได้ไปง่ายๆได้
นอนแล้ว <laughs> ไปแบบง่าย
คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้บอลี่ได้เด้อเนาะ มาโผล่อยู่ช่องนั้นช่องนี้อยู่โผล่ว่าทุกช่องเลยมื้อนี้นะ
ๆโอ้ย
<laughs> ไปละสบายด
ไห้กินฮอดไม่ตู้เมื่อไม่ตู้แล้วสบายดี
ี ลานก็ให้
พ่อแม่พี่น้องเด้
ยันปลาลุงดิกไลได้
อ มามา
<laughs> บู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 อยู่
เอา
<laughs>
โอ้ สบายดีปรุง
เอาบายบายก่อนลูก
สบายดีปรุงกัน
บายบายเอาอย่า
บาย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 
เห็ดคออ่อน
อยากนอนแห้งเลย
โอเค
นอนนอนแห้ง
จะไปแล้ว